สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตรานุช เดิมคลังเลขที่16 ป.5/8 วันนี้จะมาหนังสือนิทานเรื่องหนูนิดแบ่งปัน หนูนิดตื่นนอนแต่เช้า ร่าเริงแจ่มใส เตรียมพร้อมไปโรงเรียน หนูนิดเอาขนมไปฝากเพื่อนที่โรงเรียนด้วยนะลูก คุณแม่บอก ค่ะแม่ หนูนิดตอบและรับขนมจากคุณแม่ อยู่ที่โรงเรียน หนูนิดหยิบขนมขึ้นมากิน หนูนิด เราขอกินด้วยสิ มะนาวพูด ไม่ให้ เราหวง แม่หนูนิดซื้อมา หนูนิดจะกินคนเดียว หนูนิดตอบเสียงแข็ง มะนาวรู้สึกไม่ชอบใจหนูนิด เพราะถ้าไม่ให้ก็พูดจาดีๆก็ได้ เพื่อนคนอื่นๆ หนูนิดก็ไม่ยอมแบ่งขนมให้เพื่อนๆกิน เพื่อนๆของหนูนิดต่างไม่อยากเล่นกับหนูนิด เพราะหนูนิดเป็นคนขี้หวงและพูดจาไม่ดีใส่เพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูกลับมาแล้ว วันนี้หนูไม่มีเพื่อนเล่นด้วยค่ะ หนูนิดพูดแบบซึมๆ ทำไมล่ะจ๊ะลูก คุณแม่ถามด้วยความสงสัย เพื่อนบอกว่าหนูนิดขี้หวง ไม่ยอมแบ่งขนมให้เพื่อนกิน และพูดจาไม่ดีด้วยค่ะ หนูนิดสะอึกและร้องไห้ออกมา โอ๋ หนูนิด คุณแม่ยิ้มไม่พูดอะไรพร้อมดึงหนูนิดเข้ามากอดในอ้อมแขน รู้ไหมจ๊ะลูก ขนมชิ้นนี้กินตอนไหนจะอร่อยที่สุด คุณแม่อมยิ้มและสบสายตาหนูนิด ไม่รู้ค่ะ หนูนิดพูด ก็ตอนที่มีเพื่อนๆมากินขนมชิ้นนี้ไงล่ะจ๊ะ ลูกรักของแม่ หนูนิดขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วยนะ ที่เราไม่แบ่งขนมให้มะนาวกิน และพูดจาไม่ดีใส่เธอ หนูนิดพูด มะนาวรู้ไหมว่าขนมชิ้นนี้กินตอนไหนอร่อยที่สุด ก็ตอนที่กินกับมะนาวไง หนูนิดยิ้มและยื่นขนมให้มะนาวกิน ขอบใจจ้ะหนูนิด มะนาวพูด นับจากนั้นมาหนูนิดก็ไม่เคยหวงขนมกับเพื่อนอีกเลย หนูนิดและเพื่อนๆแบ่งขนมและกินกันอย่างมีความสุข ข้อคิดสอนใจ คนเราต้องรู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน ขอบคุณค่ะ